ใหญ่พามา กินกาแฟอีกแล้ว ร้านกาแฟเจ๊หมวยเนี่ยเป็นร้านเพื่อนกันไง coffee ปาน เป็นร้านเพื่อนลุงใหญ่ ซึ่งลุงใหญ่ต้อง พาแขกมา เพื่อที่จะ อยู่แยกเขื่อนนะ ตรงนู้นเข้าไปเขื่อน มาอุดหนุนเพื่อน ก็อุดหนุนเพื่อนก็คืออุดหนุนเพื่อนนั่นแหละ เพราะว่าเพื่อนมันก็คือ อุดหนุน คืออุดหนุนเพื่อนใช่ สุดยอดอ่ะ ร้านเนี่ย ดี คาปูชิโน่เย็นหมวย
อยากได้แบบว่า พอดีตูด
ใหญ่
ถ่ายอีกแล้วเหรอ
ต้องทำมาหากินเลี้ยงใหญ่
ถ่ายอีกแล้วเหรอ
ขายป่ะเปล่า
หยุดถ่ายกันได้ปะ
อยู่ใช่กัน อุ้ยน้องตู่รู้จุดเลย